จุจานไม่เกรงใจใครไปกับ Ford EVEREST คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับช่องรัตตี้ขายฟอร์ดและวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องรัฐก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถส่งมอบหล่อของน้องรัฐนั่นเองค่ะสำหรับคันที่อยู่ด้านหลังของน้องรัฐคันนี้นะคะ จะเป็นอ่า Ford EVEREST สิบนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร หก สปีดเทอร์โบขับ สอง ของเรานั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สงวนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ แต่ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชมมาจากคลิปน้องรัฐนะคะ ราคานี้น้องรัฐไม่ขายค่ะ น้องรัฐขายเพียงนะคะหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นค่ะ ส่วนลดไปทางอาส่วนลดทันที หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาท จุกๆเลยนะคะ ราคานี้ต้องรีบหน่อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันค่ะ เป็นรถครอบครัวตัวเริ่มต้นที่ราคาค่อนข้างแบบดีมากๆ แล้วก็ช่วงนี้ลูกค้าแบบจับจองรุ่นนี้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าลูกค้านะคะ request มาเลยนะคะว่าขอเป็นตัว EVEREST สิบ แต่แต่งแบบเหมือนตัวรถสปอร์ตนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องรัฐจะพาคุณลูกค้าไปดูนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังน้องรัฐกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถสีดำนะคะ ซึ่งสีดำตัวนี้ไม่เพิ่มค่าสีนะคะ ราคานี้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มรอบคันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเน้นไปเลยว่าขอเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองค่ะสำหรับจุดแรกของเรานะคะ ตัวนี้ลูกค้าอขอเป็นอะคริลิกคำว่า EVEREST ด้วยนะคะทำให้ฝากระโปรงดูโดดเด่นนะคะ ด้วยคำว่า EVEREST นั่นเองนะคะ ถ้าปกติตัวรถเดิมๆไม่มีนะคะอ่าถัดไปนะคะมาในส่วนตัวกระจังค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจังอ่าตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Victor วี ทู นะคะ มาพร้อมกับไฟ สาม จุด ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีไฟได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะคะ ตัวนี้กระจังตัวนี้กำลังฮิตเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ เก็บเป็น reference ได้นะคะอ่าถัดไปนะคะมาในส่วนตัวครอบไฟหน้าค่ะตัวนี้น้องรัฐใส่มาให้ด้วยนะคะ เป็นครอบไฟหน้าดำด้านค่ะทำให้ตัวไฟ แอล อี ดี C-clamp ของเราดูโดดเด่นแล้วก็แบบหล่อมากๆเลยนะคะ ถัดไปไปที่ตัวสเกิร์ตด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตตัว Victor วี ทู นะคะ สีนี้ค่ะลูกค้า request มาขอเป็นสีดำตัดกับตัวสีเทานะคะ เพื่อให้รับกับตัวรถสีดำนะคะทำให้ตัวรถดูโดดเด่นและก็มีมิติมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้วยนะอ่าเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันค่ะ ถัดไปนะคะซุ้มล้อค่ะ ลูกค้าก็ขอ request มาว่าพี่ขอดำเงานะ พี่อยากให้มารับกับตัวรถสีดำนะคะ นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นซุ้มล้อวิกเตอร์นะคะ ขนาด สาม นิ้วนะคะอ่าเรารอไปเรารอกันเลยค่ะ ถัดไปค่ะขับเดิมๆขอเดินดีกว่า ลูกค้าบอกว่าพี่ขอแม็กออฟโรดนะคะ เป็นแม็กแวมไพร์นะคะ รัดด้วยยางดีเซนติขอบ ยี่สิบหล่อๆเลยค่ะ ตัวนี้วิ่งได้กับทุกท้องอ่าพื้นถนนนะคะอ่าแล้วก็ไม่เสียงดังมากด้วยอ่าค่ะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้น้องรัฐก็ใส่เป็นตัวครอบมือจับแล้วก็เบ้ามือจับมาให้ด้วยนะคะ เพื่อเวลาลูกค้าเปิดปิดประตูนะคะ จะทำให้ตัวรถลดลอยได้มากที่สุดค่ะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่เรารอแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวไฮไลท์ค่ะด้านหลังของเราอีกจุดหนึ่งนะคะ อย่างที่น้องรัฐบอกไปนะคะ ลูกค้าอยากได้รุ่นเทรนแต่อยากได้ออปชั่นแบบตัวสปอร์ต เช่นตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะมีตัวไฟฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งปกติแล้วรุ่นเทรนจะเป็นแบบไม่ไฟฟ้านะคะ เป็นแบบระบบมือนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เรามาดูกันว่าลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ นอกจากตัวไฟท้ายไฟฟ้าที่น้องแจ้งไปก็จะมีตัวนี้เลย นี่ไฟท้าย signature นะคะ นี่เหมือนรุ่นสปอร์ตเลย ปกติรุ่นเทรนไม่มีนะคะ ตัวนี้คือได้แบบรุ่นสปอร์ตเลยค่ะน้องรัฐ add เพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้หล่อๆเลยนะคะ ขับเทรนก็เหมือนขับสปอร์ตค่ะ แล้วก็ตัวด้านหลังของเราก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วย แล้วก็ถัดไปด้านล่างก็จะมีเซ็นเซอร์สำหรับรุ่นเทรนมาให้อยู่แล้วนะคะ สี่ จุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้สเกิร์ตท้ายวิกเตอร์ค่ะ ท่อคู่แบบนี้เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดไฮไลท์ของเราอีกจุดหนึ่งค่ะ อย่างที่รัฐบอกก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะคะ นี่ ขับเทรนก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ อ่า นี่เลยได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เจ๋งไหมคะพี่พี่ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่นเทรนนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้แต่งแบบนี้อ่าหล่อๆไหมคะพี่พี่ๆทางบ้านถ้าเกิดท่านใดนะคะ ที่ชอบแบบนี้แนวนี้นะคะ สามารถโทรหาน้องรัฐได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ เบอร์และ ไอ ดี LINE ตัวเดียวกันเลยค่ะ และท่านใดนะคะไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องรัฐด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ทางบ้านค่ะกำลังลังเลอยู่นะคะ ว่าอยากได้เป็นรุ่นไหนนะคะใน Everest อะค่ะอยากปรึกษาน้องรัฐก็คือสามารถทักมาปรึกษาข้อมูลได้หรือว่าท่านใดอยากได้โปรโมชั่นแบบคันนี้ทักมากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวน้องรัฐให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาให้ค่ะ และถ้าลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆอย่าลืมกดติดตามน้องรัฐไว้นะคะ ไว้คลิปหน้าน้องรัฐจะมาแนะนำการใช้งานตัวรถหรือว่ารถส่งมอบแบบไหนค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และเน้นย้ำอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด น้องรัฐประจำที่โชว์รูมฟอร์ดพระรามห้าทุกวันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ